Smart Trade กับ Classic Gold โทร ศูนย์ สองหกหนึ่งแปด ศูนย์แปดศูนย์แปด พูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับ สวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ถ้าดูตั้งแต่ในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เห็นแล้วครับว่าในส่วนของราคาทองคำเนี่ยจริงๆก็ sideway ออกข้างๆ แล้วก็อยู่ในกรอบแคบๆด้วยนะครับ สัปดาห์นี้คุณณัฐมองไงครับ
ค่ะ
จะเป็นลักษณะเหมือนกับสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเปล่าครับ
ค่ะก็ตอนนี้ตลาดก็ต้องบอกว่ากำลังรอความชัดเจนของทางด้านกรีกอยู่นะคะ
ครับ
อย่างเมื่อวานนี้ก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆเลยนะคะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะเนื่องจากเมื่อวานก็เป็นวันหยุดของทางสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะแต่วันนี้นะคะเราก็ต้องติดตามดูทางด้านกรีซต่อนะคะว่าหลังจากการประชุมแล้วจะมีการออกมาอนุมัติให้เงินช่วยเหลือกับทางกรีซหรือไม่นะคะ
ครับ
ก็อย่างเมื่อวานนี้นะคะการที่ทำให้ราคาทองคำสามารถขึ้นมาแล้วก็ยังสามารถยืนอยู่ที่เหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ได้ในเช้าวันนี้นะคะก็เนื่องจากในที่ประชุมมีการตกลงว่ากรีซก็จะปรับต้องปรับลดหนี้สาธารณะให้เหลือ
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภายในปี สองพันยี่สิบ นะคะแล้วก็อาจจะพยายามกดดันให้กรีซลดหนี้ลงไปต่ำกว่านี้อีกนะคะรวมทั้งทางด้านเจ้าหนี้ภาคเอกชนนะคะก็ถูกเสนอให้รับผลขาดทุนจากการลดหนี้ประมาณ ห้าสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพันธบัตรที่จะสวอปนะคะก็เพิ่มจากเดิมที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ก็ถือได้ว่าก็ได้ออกมาพูดแล้วก็มีความคืบหน้าว่าอาจจะให้เงินช่วยเหลือกรีซก็ทำให้ราคาทองคำสามารถยืนอยู่บวกได้นะคะรวมทั้งมีอีกประเด็นหนึ่งในเช้าเมื่อวานนี้ที่ทำให้ราคาทองคำนะคะก็ปรับตัวสูงขึ้นมาในช่วงเช้าก่อนเปิดตลาดบ้านเราเลยก็เนื่องจากได้แรงหนุนจากทางที่จีนนะคะมีนโยบายผ่อนคลายทางการเงินนะคะแล้วก็โดยการประกาศลดอัตราเงินสดสำรองทางกฎหมายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ปัจจัยบวกกับทองคำนะคะรวมถึงทางด้านน้ำมันด้วยนะคะน้ำมันก็สามารถยืนอยู่ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้า
ครับ
ยู เอส ดอลลาร์นะคะซึ่งถือว่าปรับบวกขึ้นมามากจากการที่ทางอิหร่านนะคะก็อย่างเมื่อวานช่วงวันจันทร์นะคะก็มีข่าวว่าอิหร่านประกาศไม่ส่งออกน้ำมันให้ทางอังกฤษและก็ฝรั่งเศสนะคะรวมถึงรวมถึงเมื่อวานนี้ก็มีการประกาศเพิ่มอีกหกประเทศของทาง
ใช่ครับ
อี ยู นะคะรวมไปถึงโปรตุเกสสเปนอิตาลีแล้วก็กรีซเยอรมันแล้วก็เนเธอร์แลนด์ที่อิหร่านจะลดการส่งออกน้ำมันนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนุนให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นแล้วก็ยังคงเป็นปัจจัยบวกกับราคาทองคำในช่วงนี้ด้วยค่ะ
อืม อืมครับแล้วนักลงทุนจะสามารถทำกำไรจากราคาทองคำที่ยังคงเป็นลักษณะของ sideway ได้ยังไงกันบ้างครับคุณณัฐครับ
ค่ะก็ช่วงนี้ก็ให้ติดตามแนวต้านแรกนะคะที่ระดับ หนึ่ง พันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นต้านที่เมื่อวานก็ยังไม่สามารถผ่านได้นะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าสามารถเบรกผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ ค่อยแนะนำนักลงทุนให้ follow buy นะคะ แล้วก็มีเป้าหมายในการทำกำไรอยู่ที่ถ้าเป็นของวันนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ ถ้าเป็นระยะสัปดาห์ถ้าสามารถเบรกผ่านจุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เหรียญไปได้นะคะ ก็มีโอกาสไป test แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
ครับ
ส่วนแนวรับนะคะ อย่างวันนี้นะคะ ก็ลองดูแนวรับแรก หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะคะ แล้วก็อาจจะซอยหน่อย ซอยย่อยหน่อยนะคะสำหรับวันนะคะ ก็รับต่อไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด เหรียญนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรับของสัปดาห์ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ลงมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ ถ้าหลุดก็ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้เนื่องจากการที่ไซด์เวย์ในกรอบแคบๆเนี่ยรอความชัดเจนทางด้านกรีซ ถ้าเกิดว่ามีความชัดเจน
ครับ
มีข่าวดีก็มีโอกาสที่จะผลักดันให้ราคาทองคำเบรกผ่านแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เหรียญไปได้ แล้วก็ไป test ต้านต่อไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
ได้ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าประเทศกรีซเนี่ยมีมติออกมาในเชิงบวก ตรงนี้เดี๋ยวคงต้องติดตามราคาทองคำ แต่ถ้าหากว่าทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ยังไม่ช้าไปใช่ไหมครับ ยังสามารถที่ follow buy ได้
ค่ะถ้าเกิดใช่ ถ้าเกิดว่าทะลุไปเนี่ย ก็สามารถ follow buy แล้วก็ไปดูที่ test ต่อไปได้เลยค่ะ
ครับ แล้วถ้าหากว่ายังมีกำไรอยู่ล่ะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ตอนนี้ถืออาจจะเป็นลักษณะของ position อยู่แล้วกำไรอยู่ ตรงนี้แนะนำให้ take profit ออกไปก่อนไหม หรือว่าจริงๆก็สามารถที่จะรอดูราคาดังกล่าวได้เหมือนกัน
ก็รอดูก็ลองดูว่าที่ระดับต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เหรียญนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สามารถผ่านได้ในวันนี้ หรือว่ายังไม่มีความชัดเจนทางด้านกรีซ ก็อาจจะ
อืม
take profit ออกมาบางส่วน แล้วก็รอมารับอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับสำหรับกรอบฟิวเจอร์ล่ะครับ คุณนัทมองไว้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ แนวรับ Gold Future วันนี้นะคะ สองหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบ รับแรกนะคะ แล้วก็รับต่อไป สองหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบ นะคะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบ และต้านต่อไป สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบ ค่ะ
ครับ ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณนัทครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ คุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะได้รับคำปรึกษาเรื่องของการลงทุนทองคำเพิ่มเติม แบบเจาะลึกก็ติดต่อเข้าไปที่ Classic Gold Futures นะครับ